ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้เราจะมากาวเกม NFT ที่ยังไม่เปิดให้บริการกันดีกว่านะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Pegaxy นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับสำหรับเกม Pegaxy นะครับ เป็นเกมแข่งม้าสไตล์ PVP ซึ่งผู้เล่นจะแข่งกันเพื่อชิงตำแหน่ง 3 อันดับแรกกับนักแข่งคนอื่นๆนะครับ อีก 11 คน โดยม้าแต่ละตัวนะครับจะมีองค์ประกอบหลากหลายอย่างแบบสุ่มนะครับ มีทั้งเรื่องธาตุ ความเร็ว และก็อื่นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถอัปเกรดม้าของเพื่อนๆได้โดยการให้กินอาหารหรือการฝึกฝนภายในเกมนะครับผู้เล่นสามารถผสมพันธุ์ม้าแล้วก็นำม้าไปขายได้นะครับ ปล่อยม้าให้เช่ากับ scholar ในการเล่น หรือขายม้าลงในตลาดเป็นต้นนะครับสำหรับตัวเกม Pegaxy รันอยู่บน Polygon Chain นะครับ ในส่วนของ Roadmap นะครับ ปัจจุบันเกม Pegaxy อยู่ในช่วง quarter ที่ 1 นะครับ จะมีการปล่อยตัวเกมให้ Beta Test ในส่วนของ Roadmap ตัวเกม Pegaxy นะครับ ปัจจุบันอยู่ในช่วง quarter ที่ 1 จะมีการปล่อยตัวเกมให้ Beta Test ในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งรองรับทั้ง iOS และก็ Android นะครับหลังจากนั้นก็จะปล่อยขายม้าให้เพื่อนสามารถเข้าไปเลือกซื้อม้าก่อนเกมเปิดได้นะครับ และก็ในช่วง quarter ที่1นะครับจะมีการเปิดขายเหรียญตามแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับ ส่วน quarter ที่2นะครับจะเปิดตัวเกมให้เล่นอย่างเป็นทางการทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับเรามาดูในส่วนของ Pre-Race Preparation กันดีกว่านะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นหน้าต่าง UI ของเกม Pegaxy นะครับค่อนข้างทำออกมาน่าสนใจเลยอีกทั้งตัวเกมยังบอกว่าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหน้าต่างกันดีกว่านะครับ ซึ่งคร่าวๆนะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆซื้อม้ามาแล้วก็ให้กดคำว่า Racing ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้หรือว่าการไปแข่งม้านะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปสู่ระบบการปล่อยเช่าตัวละครก็ได้นะครับ เข้าสู่ตลาดก็ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็การผสมพันธุ์ตรงด้านนี้นะครับ ส่วน My Asset นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เช่น ม้าของเรา อาหารเกียร์หรือว่าตั๋วนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Pega Racing นะครับ ส่วนของการแข่งขันนะครับ ผู้เล่นจะต้องแข่งกับผู้เล่นคนอื่นอีก 11 คน ซึ่งสามารถดูอันดับของตัวเองได้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ หรือว่าจะดูทางด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นในส่วนของแผนที่นะครับ ในส่วนของตอนแรกนะครับ หลังจากที่เปิดตัวเกมนะครับ จะมาในรูปแบบของ clicktoearn นะครับ โดยระบบจะ random ผู้ชนะตามสูตรการคำนวณของตัวเกมนะครับซึ่งพวกค่าสถานะต่างๆ status ต่างๆ ธาตุหรืออะไรพวกนี้นะครับ จะมีผลนะครับต่อการ random ในอนาคตนะครับ จะมีการพัฒนาให้ผู้เล่นนะครับ ได้เล่นเกมจริงๆ โดยจะเป็นการบังคับตัวม้าของเรานะครับ ให้ตัวเกมออกมาในรูปแบบของ playtoearn มากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ฝีมือในการรับรางวัลมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ Post Race Result นะครับผลการแข่งขันของตัวเกมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆแข่งขันจบแล้วนะครับจะขึ้นมาในรูปแบบหน้าต่างนี้นะครับตามคลิปวิดีโอเลยนะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถดู replay การเล่นได้นะครับก็คือดูย้อนหลังการแข่งขันนะครับหรือว่าจะสามารถดูรางวัลที่เพื่อนได้รับก็ได้นะครับอันดับ 1-3 ได้รางวัลที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเกมนะครับยังมีหน้าต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ next match นะครับ สามารถเพิ่มความสะดวกให้ผู้เล่นได้มากขึ้นนะครับก็คือแข่งขันต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยถ้าหากเพื่อนๆนะครับเจอคนไหนที่เพื่อนคิดว่าโกงนะครับเพื่อนๆสามารถกดคลิกที่ชื่อคนนั้นแล้วก็รายงานได้นะครับว่าผู้เล่นคนนี้นะครับใช้โปรแกรมโกงหรือว่ามีความน่าสงสัยอะไรยังไงนะครับสามารถรายงานให้ตัวเกมรู้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของทัวร์นาเมนต์ของตัวเกมดีกว่านะครับสำหรับตัวเกม Pegaxy นะครับมีทัวร์นาเมนต์ที่ชื่อว่า The Grand Dash Tournament นะครับเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ประจำปี ถ้าหากพูดรวมๆก็คือนอกจากตัวเกมนะครับจะมีการ earn เหรียญรายวันอยู่แล้วนะครับในแต่ละเดือนนะครับเขายังจะมีการจัดอันดับอีกด้วยโดยแต่ละระดับนะครับจะถูกจัดอันดับ ซึ่งในแต่ละเดือนจะถูกเลือกประมาณ60คนนะครับแล้วก็เลือกเป็นระยะเวลา11เดือนการแข่งขัน The Grand Dash Tournament นะครับจะจัดขึ้นทุกๆเดือนที่12นะครับจะมีผู้เข้าร่วมประมาณ660คนนะครับก็คือเดือนละ60คนนะครับโดยของรางวัลนะครับจะแบ่งเป็น2รางวัลใหญ่ๆก็คือรางวัลประจำเดือนสำหรับผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบจำนวน60คนนะครับแล้วก็รางวัลผู้ชนะศึก The Grand Dash Tournament นะครับจะได้รับรางวัลแค่3คนที่1ที่2ที่3เท่านั้นนะครับก็สำหรับโหมดนี้นะครับรางวัลค่อนข้างเยอะเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของตัวเกมนี้ให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของ breeding ของตัวเกมนี้ดีกว่านะครับระบบการผสมพันธุ์ของตัวเกมนี้นะครับค่อนข้างซับซ้อนนะครับเดี๋ยวจะขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับอันนี้จะเป็นตารางค่าใช้จ่ายในการผสมพันธุ์นะครับยิ่งผสมบ่อยนะครับยิ่งค่าใช้จ่ายสูงนะครับโดยจะใช้ทั้ง2เหรียญเลยนะครับทั้ง VIS Token กับ PGX Token นะครับ ตามตารางนี้เลยนะครับแล้วก็การผสมพันธุ์ของตัวเกมเนี่ยนะครับมี2ข้อจำกัดก็คือสายเลือดกับระดับความหายากของม้านะครับซึ่งสายเลือดนะครับ ฮอสสีแดงเข้มนะครับเป็นสายเลือดที่หายากที่สุดนะครับส่วนสายเลือดแซนนะครับเป็นสายเลือดที่หาง่ายที่สุดนะครับสีแดงอ่อนตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆนำสายเลือดที่หายากนะครับไปผสมกับสายเลือดที่หาง่ายนะครับจะอยู่ทางด้านนี้นะครับก็คือโอกาสที่เพื่อนจะได้สายเลือดที่หาง่ายนะครับค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับนำสายเลือดที่หายากผสมกับสายเลือดที่หายากนะครับก็จะออกมาเป็นสายเลือดที่หายากก็แนะนำนะครับเพื่อนๆควรจะผสมสายเลือดที่มีระดับความหายากเท่ากันนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่จะออกมาดีที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับระดับความหายากของม้านะครับระดับความหายากของม้าสูงสุดก็คือ Foundling นะครับต่ำสุดก็คือ Passer นะครับ วิธีการเช่นเดียวกับการผสมสายเลือดนะครับเวลาผสมก็ให้เพื่อนพยายามหาม้าที่มีระดับความหายากใกล้เคียงกันนะครับเพื่อให้มีโอกาสได้รับม้าที่มีระดับความหายากเท่ากันนะครับ สำหรับการผสมพันธุ์ม้านะครับก็มีการติด cooldown ด้วยนะครับไม่ใช่ผสมได้บ่อยๆนะครับยิ่งระดับความหายากมากเท่าไหร่นะครับ cooldown ในการผสมก็ยิ่งน้อยนะครับแล้วก็สำหรับม้าที่เกิดใหม่นะครับเราไม่สามารถทราบเพศของม้าได้นะครับแต่ในอนาคตจะมียาหรือไอเทมที่จะใช้เพิ่มโอกาสการเลือกเพศของม้าได้นะครับอันนี้เขาเขียนโน้ตเอาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับระบบการเช่าของตัวเกม Pegaxy นะครับค่อนข้างทำออกมาได้น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าเขากังวลเรื่องความปลอดภัยระหว่างผู้เช่ากับ Scholar นะครับไปทำการจ้างกันเองนอกเกมอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเกิดการโกงได้นะครับเขาจึงทำระบบมา 3 รูปแบบด้วยกันนะครับซึ่งรูปแบบแรกนะครับก็คือ การจ่ายค่าเช่าแบบคงที่นะครับรูปแบบนี้นะครับ ผู้ที่เป็นนายทุนนะครับจะตั้งราคาและก็ระยะเวลาในการปล่อยเช่านะครับเช่นปล่อยเช่ามาระยะเวลา 24 ชั่วโมงราคา 1,000 PGX นะครับถ้าหาก Scholar สนใจนะครับก็ยอมจ่าย 1,000 PGX นะครับแล้วก็นำม้าที่ผู้เช่าปล่อยเช่าไปใช้ได้เลยซึ่งวิธีนี้นะครับผู้เช่าไม่สามารถดึงม้ากลับคืนได้นะครับหากยังไม่ครบกำหนดสัญญาก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับรูปแบบที่2นะครับการเช่าแบบแบ่งกำไรก็คือผู้ที่เป็นนายทุนนะครับปล่อยเช่าโดยที่แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำรายได้นะครับเช่น 70% กับ Scholar 30% นะครับซึ่งถ้าหาก Scholar สนใจนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ทุนในการเช่าเหมือนอย่างแบบที่1นะครับก็สามารถนำม้าออกไปเล่นได้เลยแต่ระบบนี้นะครับเจ้าของม้าสามารถยกเลิกสัญญาได้ทุกเมื่อนะครับเช่นเราเล่นอ่อนหรือว่าผลกำไรไม่ดีนะครับนายทุนก็จะดึงม้ากลับคืนมาได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับแบบที่ 3 การเช่าโดยตรงนะครับคือระบบนี้ออกแบบมาเพื่อผู้ที่สร้างกิลด์เป็นของตัวเองหรือว่ามีสังกัดอะไรประมาณนี้นะครับให้นำม้าที่ตัวเองเป็นนายทุนนะครับปล่อยให้กับสมาชิกในกิลด์หรือในสังกัด โดยนะครับส่วนแบ่งกำไรจะถูกออกแบบเหมือนแบบที่2นะครับซึ่งระบบนี้นะครับสามารถปล่อยเช่าให้เฉพาะคนในกิลด์หรือคนในสังกัดเท่านั้นนะครับผู้เล่นทั่วไปไม่สามารถเช่าได้นะครับ สำหรับการซื้อขายของตัวเกมนะครับมี2ระบบก็คือการซื้อขายทั่วไปนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งราคาขายตามที่ราคาต้องการได้นะครับ ส่วนอีกแบบนึงนะครับจะเป็นการขายแบบประมูลซึ่งเพื่อนๆนะครับจะต้องตั้งค่าราคาเปิดนะครับแล้วก็ให้คนมาบิดเรื่อยๆนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับส่วนค่าธรรมเนียมสำหรับการขายของเกมนี้นะครับอยู่ที่ 3% นะครับก็คือติดแท็ก 3% นะครับสำหรับเกมนี้นะครับมีทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะครับแต่เหรียญที่ใช้หลักๆจะมี 2 เหรียญก็คือ PGX Token กับ VIS Token นะครับซึ่ง PGX Token นะครับมี Total Supply อยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญนะครับเหรียญ PGX นะครับนำไปใช้สำหรับการใช้จ่ายค่าภาษีการผสมพันธุ์ซื้อของในตลาดใช้ Staking และก็เป็นรางวัลสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของ VIS Token นะครับมี Total Supply อยู่ไม่จำกัดนะครับนำไปใช้สำหรับเป็นเหรียญรางวัลที่ได้จากการแข่งขันใช้เป็นค่าภาษีในการผสมพันธุ์นะครับซึ่งการผสมพันธุ์ของเกมนี้ได้บอกไปแล้วนะครับคือใช้ทั้ง2เหรียญก็คือ PGX Token กับ VIS Token นะครับ และก็เหรียญสุดท้ายนะครับ Fable Token นะครับเป็นเหรียญในตำนานที่เอาไว้ใช้อัพมานะครับซึ่งเหรียญนี้ได้มาจากการชักชวนคนอื่นให้มาเล่นเกมนี้นะครับโดยที่คนที่เราไปชวนนะครับจะต้องซื้อม้าของตัวเกมนี้ด้วยนะครับซึ่งจำกัดอยู่ที่ 4,000 เหรียญเท่านั้นนะครับการจะทำม้ามงกุฎนะครับต้องใช้ Fable Token จำนวน 5 เหรียญนะครับแปลว่าเพื่อนๆนะครับต้องชวนเพื่อนๆทั้งหมด 5 คนมาเล่นเกมนี้นะครับถึงจะสามารถทำม้ามงกุฎได้นะครับสำหรับทีมผู้พัฒนาของเกมนี้นะครับเปิดหน้าชัดเจนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอีกทั้งยังมีประสบการณ์หลายคนเลยซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูหน้าตาได้ที่เว็บไซต์ของตัวเกม Pegaxy นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าหากไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย